เหตุการณ์นี้ถูกแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์เลสเกาใช่ไหมฮะลงเอาไว้เป็นคลิปมาบอกว่ามีเณรเนาะน้องเณรสององค์สองรูปกำลังนั่งปฏิบัติธรรมเหมือนนั่งสมาธิแล้วจู่ๆมีอาการแปลกๆคนกำลังบอกนี่คือลัทธิอะไรหรือเปล่า
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จู่ๆเณรกระโดดโยงๆเลยนี่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเห็นเณรสองรูปนี้ไหมฮะ
เนี่ย ค่ะ
นั่งแบบสมาธิแล้วกระโดดเหยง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 แบบเนี้ยเรากำลังสงสัยว่าเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
มีลัทธิเกิดขึ้นใหม่อีกหรือเปล่าก่อนหน้านี้มีอะไรแปลกๆเยอะถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
ล่าสุดเราไปคลี่ปมเรื่องนี้แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ค่ะ คือเราก็ไปที่สถานปฏิบัติธรรมที่ถูกระบุว่าเป็นสถานที่กับเณรน้อยทั้งสองรูปอะค่ะ มีการแบบกระโดดอยู่ตามคลิปเลย นั่นก็คือสำนักปฏิบัติธรรมเขาแปดร้อยที่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
นี่นี่ จุดเดียวกันเลยฝั่งซ้ายวันนี้พระมนูฮะเป็นประธานที่พักสงฆ์พาเราไปดูตรงจุดนี้นี่ใช่ไหมเหมือนกันเด๊ะเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนเลยค่ะ กระบงกระเบื้อง แล้วก็บริเวณที่วางพระพุทธรูปก็แบบเดียวกันเลย ท่านบอกแบบนี้ก็ว่าเอาจริงๆแล้วคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นู่นแล้วแหละ แล้วตอนนั้นมีสามเณรน่ะมาบวชเรียนอยู่ที่นี่ สำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็เหมือนกับสร้างให้กับทางด้านของสามเณรที่อาจจะยากจนนะคะ บ้านจนมาปฏิบัติธรรมคือ
และสรุปแล้วอาการนี้คืออะไรอ่ะ
คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นหนึ่งในการปฏิบัติธรรมในการนั่งกรรมฐานที่เรียกว่าอุแพงคาปิติ หรือว่าอาการปิติ คล้ายๆกับอาการปิติยินดี
อ๋อ
ตอนกระโดดขึ้นไปอ่ะแล้วก็ลงมาเณรเขาจะไม่เจ็บ
แต่ว่า เราจะกำหนด คือเป็นอาการปิติลดโผลครับแต่ว่า เราจะกำหนด ให้เขาหยุดก็ได้ เพราะเป็นการบังคับแต่ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติเขาก็เด้งแต่ว่าร่างกายเขาจะไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าตัวนี้คือเขาจะดูแลรักษาเอง ถ้าเราดูตามคลิปแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาสามารถเด้งได้ไหมครับเนี่ยแบบเนี้ยเจ็บไหมครับก้น แล้วก็สามารถให้ทุกคนพิสูจน์ได้เลยลองไปทำดูที่บ้านถ้าเด้งลักษณะนี้ได้แต่ถ้าคลิปเต็มเนี่ยคือ หนึ่งชั่วโมงครับแต่อาตมาตัดแค่เหลือแค่นี้ ตัดแค่นิดเดียว เด้งแบบนี้คือชั่วโมงหนึ่งมามาที่วัดเนี่ยมานั่งเด้งให้อาตมาดูเนี่ยหนึ่งชั่วโมง
อืม
ถ้าทำได้ลักษณะนี้อาตมาจะเลิกสอนเลยที่สอนปฏิบัติธรรมนี้เป็นธรรมของพระเจ้าล้วนๆไม่ใช่เป็นลัทธิที่ต่างศาสนาเพราะอาตมา ก็เรียนนักธรรมมาแต่ไม่สูงแค่นักธรรมตี ก็อุปสมบทจากวัดทองภูมินี้หลวงพ่อธม เจ้าหน้าอำเภอองค์ที่มรณภาพไป โดยมีอนุสารอาจารย์คือหลวงพ่อวัดเขื่อนเขาแหลมแล้วก็
อ่ะคุณผู้ชมฮะกลับมาฮะท่านชี้แจงแล้ว
ค่ะ
แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวสำนักพุทธคงลงตรวจแล้วฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านบอกว่ามันคือวิธีการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่ลัทธิอะไรทั้งนั้นแล้วเณรสองรูปนี้ก็คือสึกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นคลิปเก่าด้วย
เป็นคลิปเก่าตั้งแต่ปีหกสอง